นะคะเพื่อนๆสวัสดียามบ่ายเด้อนะคะเพื่อนๆพามาอัปเดตต้นผักหวานป่าหน้าบ้านพี่น้องนะคะ เนี่ย อีกแค่ประมาณ อีก สองวันสามวัน ก็น่าจะเก็บได้แล้วนะคะเริ่มเริ่มแตกยอดสวยแล้ว เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่นะคะกำลังจะน่าแกงเลยนะคะ แต่ว่าถ้าถ้าเก็บขายก็รออีกนิดหน่อยนะคะ เนี่ยนะคะไม่แน่นะคะพรุ่งนี้ก็อาจจะจะ เลือกเก็บได้เป็นบางส่วนเนาะนะคะ ยอดสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเห็นไหมคะ นี่ข้างบนต้น เห็นไหมคะ นี่เป็นการตัดแต่งผักหวานนะคะเพื่อนๆนะคะเป็นการตัดแต่งผักหวานให้ออกนอกฤดูนะคะจะทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ จะแต่งกิ่งแบบนี้เลยนะคะแต่เราเหลือใบไว้ให้เขาปรุงอาหารนะคะไว้ให้เขาหายใจด้วยนะคะ เนี่ยค่ะหนึ่งกิ่งข้างบนเห็นไหมคะ เขียวๆเป็นพุ่มๆนะคะเราจะเหลือใบเอาไว้นะคะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆคนไหนมีต้นผักหวานลองไปทำดูนะคะส่วนด้านล่างนะคะ ด้านล่างนี่ นะแม่กบ เอาปุ๋ยขี้วัว นะคะปุ๋ยขี้วัวเก่าๆนะคะแต่ว่ามันมีขี้วัวเดิมๆนะคะจากการเลี้ยงวัวสมัยก่อนๆหลายปีแล้วนะคะหมักหมมมาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะคะเป็นแผ่นใหญ่ๆเลยนะคะ แม่กบก็เอามาใส่ทั้งแผ่นใหญ่ๆเลยนะคะแล้วก็เอาเศษใบไม้เศษ เอ่อขี้ฝอยอะไรต่างๆเนี่ยนะคะมาใส่เนี่ยค่ะ แล้วก็รดน้ำนะคะ ห้ามใส่ปุ๋ยเคมีทุกชนิดเด้อพี่น้องนะคะห้ามใส่ปุ๋ยเคมีทุกชนิดไม่งั้นเขาจะตายนะคะ ผักหวานเป็นพืชที่ไม่ต้องการปุ๋ยเคมีนะคะต้องการปุ๋ยมูลสัตว์ปุ๋ยคอกเนี่ยค่ะนี่อีกนี่คืออีกต้นหนึ่ง จะมีอยู่สองต้น นะคะ ตรงนี้มีอยู่สองต้นนะคะแต่ว่าทั้งสวนเนี่ยอยู่ประมาณสี่สิบต้นนะคะ แต่อันเนี้ยเป็นเป็นต้นเก่าต้นแก่นะคะต้นใหญ่เลยนะคะก็ปลูกคู่กันมาเป็นน้องแม่กบได้ไม่กี่ปีนะคะต้นนี้นะคะก็อยู่ดูแลกันมาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะตั้งแต่พ่อแม่ปลูกให้เลยนะคะแล้วก็จะมีต้น ต้นหน้าบ้านเนี่ยอยู่อยู่ห้าต้นนะคะ อันนี้คือสองต้นนะคะส่วนในสวนนะคะยังไม่ได้ทำนะคะยังยังไม่ว่างที่จะไปทำเนาะนะคะถ้าได้ทำจะพาเพื่อนๆนะคะเข้าไปชมในสวนอีกทีหนึ่งนะคะ <coughs> เพราะว่าช่วงนี้ช่วงปีใหม่เนาะแม่กบก็จะยุ่งหน้าร้านนิดนึงนะคะ อันนี้ก็อยู่หน้าบ้านนี่คือหน้าร้านนะคะ ก็เตรียมของขายช่วงปีใหม่นะคะ นี่ค่ะก็เอาความ สวยงามนะคะมาให้เพื่อนๆนะคะก็ก็จะมีดอกด้วยนะคะเพื่อนๆอันนี้คือดอก ดอกผักหวานก็อร่อยนะคะก็จะมันๆนะคะมันๆหวานๆนะคะเพื่อนๆผักหวานนี่ได้หลายเมนูเนาะนะคะ แกง แกงใส่ปลาย่างนะคะใส่ไข่เจียว นะคะ อ่า ไปผัดน้ำมันหอยนะคะ ลวกจิ้มนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาไปดัดแปลงอะไรนะคะ เนี่ยช่วงปีใหม่เนี่ยแม่กบจะได้กินหมูกระทะกับยอดผักหวานด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่ไม่มีร้านหมูกระทะที่ไหนทำนะคะ และมันเป็นเมนูที่เราเราอยากกินอะไรเนาะนะคะ เมนูอาหารการกินทุกอย่างนะคะ เราจะไปเน้นตามสูตรตามอะไร ตามใครเนี่ยนะคะ มัน มันก็ได้เนาะ แต่ว่ามันสามารถดัดแปลงมาเป็นวิถีของเราความชอบของเราได้นะคะ อยากกินอะไรใส่ไปนะคะ มันไม่ใช่ความแปลกแหวกแนวอะไรเด้อนะคะ มันเป็นความชอบ ความอร่อย ความอยากกินนะคะ เป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะนะคะ ก็ไปหาดัดแปลงไปหาทำกินกันนะคะ โอ้ย งามพี่น้องสะออนนะคะ เอาความสวยงามของผักหวานมาฝากพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บผักหวานไปแกงนะคะ บ้านใครมีไข่มดแดงบอกแม่กบเด้อ <laughs> จะไปแย่ <laughs> โอเคค่ะ เพื่อนๆนะคะ เป็นความสวยงามนะคะ ฝากเพื่อนๆกดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์มาได้นะคะ ว่าที่บ้านเพื่อนๆตอนนี้มีผักอะไรกินกันนะคะ ปีใหม่จะได้อะไรมาทำเมนูสู่ญาติพี่น้องกินกันเนาะนะคะ เผื่อใครจะลอกเมนูตามนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ